สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องแฟนเพจครับเมื่อนี้พอกันที่วัดป่าดงนาเพลินครับพศพาพี่น้องมาตามแนวทางอวัดดงนาเพลินนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยครับงวดที่ผ่านมานะครับ6559นะครับ เข่าบนล่างครับพี่น้อง FC ครับ ถ้าพี่น้องผู้ใดได้ติดตามก็น่าจะเห็นอยู่ครับ ส่วนเมื่อนี้อาจารย์เพิ่นสิมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้อง FC เข้ามาฟังเบิ่งนำกันครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง FC ครับ1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับ ไปเตรียมสมุดปากกามาเลยครับท่านผู้ชมครับ
โอ
มาตรการครับอาจารย์
้
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
อ้าวสาธุสาธุ โอ
สัญญาณไม่น้วลบ่มี
ยเนาะ เมื่อคืนนี้ผู้โชคผู้หมานนะผู้นี้เนาะ
คนรู้แล้วครับ
แต่ว่า ก็ พิจารณาเบิ่งเด้อเลขที่เฮียนคือเก่า เพราะว่าโยมเอื้อยฝันว่าแม่ เป็นท้องขึ้นเทิงเฮียนเหลียว
โทรบ่ได้
ม่งเด้
ครับ
เพิ่นมาหาผมเนาะอันมันดีบ่ล่ะ อันเฮียครู อันฝันเห็นแม่เหลี่ยมม่งๆขึ้นไปเทิงเฮียน ว่ามันก็ดีทั่วกันฝันว่าจั่งซี้ผมว่า
แม่น
คันฝันว่าจั่งซี้บ่ดีจักสิฝันว่าไดเนาะ
แม่น
พวกเจ้าอั่น ไปพิจารณาเบิ่งโลดเด้อ40บ้านเลขที่เฮียนผมว่าว่าน
อืม
กับเอื้อย มันก็ได้ อีกคือเก่าเอื้อย
ว่ากันได้ตัวตี40
งวดนี้หั่นก็ได้น้องๆอีกคือเก่าเทิงบนเทิงล่าง จังแม่นค้ำคูณจังว่า ก็ งวดนี้ก็เทิงฝันว่า เขามายืมรถไปเขาสตาร์ทรถขึ้นไฟไหม้หน้ารถเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มันก็เลยเป็นโตนเป็นโตซั่นตัวบาดนี้ก็เลยจัดรถเด้อว่าซั่นเนาะ แต่ว่างวดนี้เลขที่เฮียนก็40ตัวเดียวแต่ว่าพิจารณาเบิ่ง
ก็ออกลาวแล้วหนูว่า
บาดนี้
40ออกลาวตรงๆตัวหั่น
อ๋อก็ออกแล้วอันตัวตรงๆ
อุ้ย
เพิ่นนั่นมาว่านมาหาฟ้าฝันจังซี่มันดีว่าล่ะโอ้ยก็ดีปานนี้ล่ะกันฝันเห็นกันฝันว่าแม่เป็นท้องมันก็บ่ดีก็จักสิฝันว่าจั่งใดอีกล่ะว่าซั่นดอก
ยายเฒ่า
ผมก็ว่าไปพิจารณาเบิ่งโลด
ยายเฒ่าเป็นท้อง เต็มตัวติ
เป็นท้องย่างขึ้นไปเทิงเรือนเหลี่ยม
ย่างขึ้นไปเทิงบ้านเลขที่ 40
ม่งขึ้นไป แม่น
ออกลาวจ้อย
แม่นแต่ว่าบัดนี้ผมก็ขอนำแม่เนาะได้598เนาะอู้มันก็
ได้มาจังไดครับ
ขอนำยายแล้วผมขอนำยายดีเด้เผื่อบ่ได้เด้ผมจุดธูปจุด
พออยู่ธาตุเล่าละติ
อืม
นี่ล่ะเห็นประวัติศาสตร์วัดนี้ผมก็มีธาตุเดียว ธาตุแม่ ก็เลยพยายามขอนำเพิ่นเพิ่นก็ให้อยู่เดะล่ะ ให้อยู่ เพราะว่ามื้อนั้นมื้อวันศีล ยามมื้อเช้า มื้อวันศีลยามมื้อเช้าบัดนี้ ผมเลยสันจากหันแล้วก็อันซุมมานำกันนี่เลยว่าไป เฮาไปขอแนวทางนำยายในอันยาคูเพิ่นขอยายให้ดีๆว่าซั่น ก็เลยมาจุดธูปจุดเทียนขอมาจุดธูปจุดเทียนขอเพิ่น เพิ่นให้มา7 776 776
วันที่16นี่บ่ สิฮอดนี่บ่
แม่น มา776มานี่ ไปที่หาดเนี่ยเด้ผมว่า บาดไปลงอูโปสันเพิ่นแล้วไปลงอูโปพระก็77รูปเนี่ย
โอ้ตรงกันพอดีติ
อ้องกันพอดีเลยศีลสุดท้ายเนี่ยลงอูโปนี่ ถ้าเฮาก็ขอโทษขออภัยเนาะที่เลี้ยงพระเลี้ยงสงฆ์เพิ่นมาเว้าเนาะ
จ้า
ก็บ่เป็นหยังดอกไปลงอูโปแม่นบ่
กราบขออภัย
ครับขออภัย
เพิ่นคันนะ
พระไปลงอูโปก็77รูปนี่
ลงโตพอดี
ลงตัวพอดีเลยทั้งหน้า
อืม
บ้านนี้มานอนเนี่ยมันขึ้นเมื่อวันศีลน่ะ ผมขับรถไปฝันว่าขับรถไปเล่นเฮียนเขาเจ้าคือเก่าคือวัด62นะ26กันแหม ไปเล่นเฮียนหลังใหม่ใกล้ๆกันล่ะว่าไปเล่นนำเขาเจ้าว่าซั่น เอ้า พ่อนั่นเพิ่นป่วยเป็นคนป่วยย่างไปมาบ่ได้ดอกเพิ่นก็อยู่ธรรมดานะ เพิ่นก็ได้ว่า อัน โอ้ยลงไปเล่นนำพ่อน้อยก็นะเพิ่นคือถามข่าวถามข่าวเพิ่นบ่ได้เล่นมาเล่นนำเพิ่นโดดก็เลยนั่งจอดรถเลยรถลงไปนั่งเล่น บ้านนี้ก็เลยคุยกันไปทุกคลิปเนาะคนไปเล่นนำกันเนาะก็เลยถามบ้านเลขที่เพิ่น ว่าบ้านเลขที่เจ้าเท่าไหร่เพิ่นละว่า7โอ้ยบ่แม่นเพิ่นละว่า167โอ้ย176พะนะ
อืม
มันคือตัวเดียวกันเนี่ยแหละจะว่ากับอัน
76อีก
มันเข้ากันอีกแล้ว
76 คือเก่าเองว่า176 1กับ7ก็อันตัวเดียวกันเนาะแม่นบ่ล่ะ
แม่น
นี่ เดี๋ยวจังได๋อีกบาดนี้
บัดนี้ตกลงเอา มีตัวใดนะครับ อาจารย์
ก็คันสิเอาเลขขอน้ำยายนี่ก็ คันสิเอาเลขขอน้ำยายก็776แม่นบ่
จ้า
คันเลขฝันนี่ก็176เลขฝันเนี่ย แต่ว่า ตัวเกตเก้าตัวลงเขียน <laughs>
มี776
มี776เลขกันขอน้ำแม่ เลขฝันนี่มัน176เด้เลขฝันนี่
ฝัน
ฝันนี่176แต่ว่าเลขกันขอน้ำแม่นี่776มันคือลงตู่คักแน่แต่คือสิบ่ได้ ลงทุนหลายเนาะ <laughs>
มีสองคู่ตัวนี้มันมาครับอาจารย์
เพราะนั่นเดียว
แยกออกเลย
แยกเอา
เลี้ยงออกก็บ่หลายคู่ซ้ำ
มันเลขอันนั่นละ
176บ่ฝัน
ครับ
ผมก็ว่าโอ้ จังได๋ไปนั่งเล่นนำเขาเจ้าเอ้า บ้านยามมื้อเช้าก็ไปถามเขาได้ไปบิณฑบาตเพิ่นก็นั่งอยู่หน้าบ้านเพิ่นไปไสมาไสบ่ได้ อันพ่อน้อยบ้านเลขที่เจ้าเท่าใด176พะนะ
โอ
ยามมื้อคืนเพิ่นก็ว่า176นี่แหม
้
อยู่ในฝัน
เออคือเฮียนพ่อคือเฮียนพ่อนอน่ะผมไปฝันว่าขับรถไปเล่นนำเพิ่นไปถามบ้านเลขที่เพิ่นน่ะ เพิ่นว่าบ้านเลขที่เจ้าเท่าใด26พะนะไปถามเพิ่นยามมื้อเช้าก็เพิ่นก็ว่า26คือเก่าแหมว่ามันออก62นั่นแหม
บ่ธรรมดาดิอาจารย์วัดดงนาเพลิน
อันนี้ไอ้ ฝันว่าถามเพิ่นถามว่าฝันว่าถามบ้านเลขที่เพิ่นเพิ่นก็ว่า176ยามมื้อเช้าไปบิณฑบาตเพิ่นก็ว่า176คือเก่า
อืม
เอ้า ห่วย
จำฝันเป็นจริงตัวนี้ติ
บ่เชื่อบ่เลยบ่เชื่อพ่อน้อยว่าได้ไปเมียอันแม่ออกเพิ่นขายปิ้งไก่อยู่นำหนทางก็ได้ถามว่า แม่ออกกันบ้านเลขที่เจ้าเท่าใด176พุ่นนะเมียเพิ่นโอ้ตัวเดียวกันกับความฝันถามมื้อคืนนี่
ถ้าเป็นสองตัวอาจารย์มักตัวไหนครับ
นี่ก็สิบ่มัก76สิบ่ มัก 76กับ77เด้อยั้งไว้
76 76กับ 77
แต่ว่า 79ตัวลงตัวถึงเขียน79นี่
79นำบ่อาจารย์
แม่น11หมู่นั่นล่ะอันเลขอันขอนยายนี่มันมาขอนอยู่หม้องเดียวกันนี่แม่นบ่หลายแม่
มันลงเขียน
<laughs>
เอา11กับ79นำ
แม่นเอาแน่เลขอัน เลขยายอะ11กับ79นำแหม
11กับ79
บ่แม่นหยังดอกเขียนใส่ๆเขียนโลดมันบ่หลาย <laughs> ผมว่า
ตอนนั้นหนึ่งเนาะ
หมุน6เป็น9นะครับ
มัน6เป็น9ว่ามันก็โอ้ว่า แล้วก็ฝันดีมาซุมื้อฝันว่าคืนฝันว่าได้กำเงินใบพัน สองคืนฝันว่าได้กำเงินสองคืน
เน้นตัวใดก็
76กับ 77
เอาผู้ไปหาหน่อไม้ไปทางไหนเนาะโอ้มาแล้ว โอ้ยได้หน่อเดี๋ยวมันยังสิบ่ได้เดี๋ยวนี้ไปหาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มโลด <laughs> ปลามันน่ะคักเนาะ
จ้าหน่อไม้คัก
ตอนหน่อไม้เลี้ยงเนี่ยเอามันต้มบ่จืด
แม่นมันขมคักเนาะ
โอ้ได้เป็นนอเลยบัดนี้
เออ เอามันก็เอามาหน่อยแท้
บ่แม่นแหนงหรอแม่
เจ้าหน่อยแต่ตา
นี่กินหมดบ้านแดงพุ่นนี่
ฮะ
ได้หม้อหนึงตัวนั้น
กินหมดบ้านแดงก็ได้
โอ้ผม
776
คันฝันจังซี่พวกเจ้าสิ
176
ว่าจังได๋เอา ต่องวดฝันว่าถามบ้านเลขที่มันฝันในฝันถามว่า62 62โอ้ย26บัดไปถามเพิ่นยามมื้อเช้าบิณฑบาตไปเพิ่นก็ว่า26คือเก่ามันก็ออก62เนาะพ่อเนาะ
ครับ
มาวันนี้ถามเพิ่น716เพิ่นก็ว่า มัดยามมื้อเช้าไปถามเพิ่นเพิ่นก็ว่า716คือเก่าแหม
716คือเก่า
แม่น
ปาด ฝันคักฝันแหน่ตัวนี้
มันได้แนวทางตัวเดียวกันกับของยายน่ะไปพระไปลงหมู่ปู่ก็
ใช้บาทตัวเลขมาให้พี่น้องเบิ่งนำแน่น
อันเดียวกัน
พี่น้อง FC ก็ขอโทษขออภัยเด้อคุกคักแน่มันเริ่มสิค่ำแล้ว
ถ้าสองตัวเลยครับอาจารย์
เราเพื่อนเลขสองตัวนี่ ของยายมัก77กับ79 76มักสามสุด
ครับ
มักเก็ดเก้านำบ่อาจารย์
เออมักอยู่เพราะมันหลงมือ
โอ้หลงมือหลงเขียน
มือพาไป
โอ้สำคัญบ่พี่น้อง
สำคัญพร้อม
คันขึ้นก็สิเป็น78คันลงก็เป็น76
ผมนี่เขาไปบวชผู้สุดท้าย หลวงพ่อว่าละแนมเบิ่ง
75 76 บ่ติ
เนี่ยหลวงพ่อมัน